Fear the Walking Dead season 6 เรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากเชื้อซอมบี้ จากความเดิมตอนที่แล้ว มอร์แกนและเพื่อนๆของเขาต้องถูกแยกกัน โดยที่พวกเขาจะถูกจับไปทำงานในที่ต่างๆ แล้วมอร์แกนก็ถูกเวอร์จิเนียยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่เธอจะทิ้งให้มอร์แกนถูกซอมบี้กิน เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่หากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง SLOTZEE ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปด้วยนะครับ ชายคนหนึ่ง เขากำลังตั้งแคมป์อยู่กลางป่าเพียงลำพัง จากนั้นก็มีชายอีกคนหนึ่งวิ่งออกจากพุ่มไม้มา ชายคนนั้นบอกว่าเขากำลังวิ่งหนีกลุ่มที่ตามล่าเขาอยู่ และเขาก็บอกว่าเขาชื่อวอเตอร์ ก่อนที่ชายเจ้าของแคมป์จะชวนให้วอเตอร์ไปกินมื้อค่ำที่เขาได้เตรียมเอาไว้ ชายคนนั้นเห็นว่าวอเตอร์มีกุญแจห้อยที่คอ ก่อนที่หมาของเขาจะกลับมา วอเตอร์ก็ถามว่าคุณรู้จักมันด้วยเหรอ มันไล่ตามผมมา ชายคนนั้นก็บอกว่าเจ้าลูฟัสเนี่ยมันเป็นหมาของเขาเอง ก่อนที่เขาจะทำการจามขวานไปที่คอของวอเตอร์จนขาดในทันที และเขาก็ทำการเก็บกุญแจของวอเตอร์ไว้ พร้อมกับนำหัวของวอเตอร์ไปใส่ในกล่อง ที่เขียนชื่อว่าวอเตอร์ เหมือนกับว่านี่เป็นแผนของเขาที่เขาตามล่าฆ่าหัวของวอเตอร์ เสียงวิทยุได้ดังขึ้น เจนนี่ได้ติดต่อมาหาเขา เธอบอกว่ามีงานให้เขาทำ เหมือนกับว่าชายคนนี้จะเป็นนักฆ่า เจนนี่บอกว่าเธอต้องการหัวของมอร์แกนโจน ซึ่งตอนนี้เธอเองก็ไม่รู้ว่ามอร์แกนตายหรือยัง ชายคนนี้เขาจึงตอบตกลง พร้อมกับเตรียมกล่องไว้ใส่หัวของมอร์แกน ชายคนหนึ่งได้ตื่นขึ้น ตาของเขาเป็นสีแดงกล่ำ ใช่แล้วครับ เขาคือมอร์แกน ซึ่งตอนนี้เขาออกมาหาเสบียง และดูเหมือนว่าบาดแผลจากการที่เขาถูกยิงก็ยังไม่หายดี และซอมบี้ก็ไม่ได้สนใจเขา ราวกับว่ามันได้กลิ่นคล้ายกับศพที่ออกมาจากมอร์แกน ก่อนที่เขาจะทำการจัดการกับซอมบี้ตัวนั้น มอร์แกนกลับมาที่แท้งเก็บน้ำ ซึ่งมันเป็นที่หลบภัยของเขา วันต่อมาเขาได้ออกไปหาเสบียงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาได้เจอเข้ากับปืนที่มันตกอยู่ในรถ แต่ว่าปืนกลับไม่มีลูกกระสุน มอร์แกนทำการเก็บปืนเอาไว้ ก่อนที่ซอมบี้จะเดินมาหาเขา แต่ว่าในครั้งนี้เขาได้รับการช่วยเหลือจากชายคนหนึ่ง ทั้งสองได้หลบเข้าไปในร้านขายของเก่า มอร์แกนบอกว่าเขาไม่อยากให้ชายคนนี้มายุ่งกับเขา เพราะว่าตอนนี้มีคนกำลังตามล่าเขาอยู่ ชายคนนี้จึงบอกว่าเขาชื่อไอแซค มอร์แกนก็บอกว่าเขาไม่อยากรู้จัก เพราะว่าเขาไม่อยากให้ไอแซคมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หลังจากนั้นชายนักฆ่าและสุนัขของเขาได้ตามกลิ่นมอร์แกนมาถึงที่นี่ มันทำให้ไอแซคต้องออกมารับหน้า ซึ่งแน่นอนว่าชายคนนี้กำลังตามหามอร์แกน เขาถามไอแซคว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้หรือไม่ ไอแซคจึงตอบว่าเขาไม่เคยเห็น แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้เชื่อแบบนั้น เพราะว่าสุนัขของเขาได้กลิ่นของมอร์แกน ก่อนที่ชายคนนั้นจะเดินเข้าไปสำรวจภายในร้าน แต่ว่าเมื่อเขาเข้าไปกลับไม่พบมอร์แกน และเขาก็ได้เจอเข้ากับผ้าคลุมของมอร์แกน ทำให้เขาค้นหามอร์แกนภายในร้าน ไอแซคจึงรีบออกมาจากที่นั่น เขาได้พบกับมอร์แกนที่นอนสลบอยู่ ทำให้เขาต้องพามอร์แกนกลับมาที่แทงน้ำ ไอแซคบอกว่าเขาพบกระดาษแผนที่ ซึ่งมันเป็นที่อยู่ของมอร์แกนเลยพามาได้ถูก แต่ตอนนี้ไอแซคอยากจะให้มอร์แกนไปกับเขาเพื่อไปช่วยเมียของเขาที่กำลังจะคลอด ก่อนที่มอร์แกนจะยื่นปืนให้กับไอแซคได้เก็บไว้ จากนั้นไอแซคก็ได้เรียกชื่อมอร์แกน มอร์แกนจึงไปหยิบไม้แล้วถามว่ารู้จักชื่อเขาได้ยังไง ไอแซคบอกว่าเขาเห็นในเทปที่พวกมอร์แกนนั้นทำ และตอนนี้เขาต้องการให้มอร์แกนไปกับเขา ก่อนที่แทงน้ำจะล้มลง ตอนนี้ชายนักล่าตามหาพวกเขาเจอแล้ว มอร์แกนขอปืนจากไอแซค ก่อนที่เขาจะยิงไปที่แขนของชายนักล่า มันทำให้พวกเขาสามารถหนีจากนักล่าได้อย่างหวุดหวิด แต่เมื่อมาถึงกลางทาง พวกเขาพบว่าตอนนี้พวกเขาต้องเดินต่อไป แต่ว่าตอนนี้มอร์แกนต้องการจะกลับไปที่แทงน้ำ เขาเล่าว่าตอนที่เขาถูกยิง และกำลังจะถูกซอมบี้เข้ามากิน ก็มีคนคนหนึ่งมาช่วยเขาไว้ ก่อนที่เขาจะสลบไป พอเขาตื่นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในแทงน้ำ ไอแซคจึงเสนอให้มอร์แกนไปกับเขา และเขาสัญญาว่าจะดูแลมอร์แกนเป็นอย่างดี มอร์แกนจึงตอบตกลง ระหว่างทางไอแซคก็เล่าให้ฟังว่าเขาเองก็หนีจากพวกเวอร์จิเนีย ตัวเขาเองก็เคยเป็นทหารพรานให้กับกลุ่มนั้น แต่เมื่อเมียของเขาตั้งท้อง พวกเขาจึงหนีออกมา เพราะว่าพวกเขาอยากให้ลูกเติบโตอย่างอิสระไม่ได้เป็นทาสของใคร พวกเขาเดินทางมาถึงเขื่อนร้าง และที่นี่มีซอมบี้เฝ้าอยู่หน้าประตู ไอแซคบอกว่าให้มอร์แกนนำของไปให้เมียของเขา ซึ่งเธอชื่อว่าลาเซล ก่อนที่มอร์แกนจะมอบปืนให้กับไอแซคอีกครั้ง มอร์แกนเดินเข้าไปหาพวกซอมบี้ แต่ว่าพวกซอมบี้ก็ไม่สนใจเขาเลย ก่อนที่เขาจะล้มลง มันทำให้ซอมบี้เข้ามาหาเขา ไอแซคจึงยิงซอมบี้ตัวนั้น และบอกให้มอร์แกนไปต่อก่อนที่มอร์แกนจะเรียกซอมบี้ให้มาหาเขา มันทำให้พวกเขาต้องจัดการกับซอมบี้ และพวกเขาก็จัดการกับซอมบี้จนหมด พวกเขาเดินเข้ามาภายในเขื่อน ซึ่งตอนนี้มันไม่มีน้ำอยู่เลย ไอแซคกลับมาหาลาเซลได้ทันเวลา ก่อนที่ลูกของพวกเขาจะคลอด ไอแซคแนะนำให้ลาเซลรู้จักมอร์แกน และในคืนนั้นชายนักล่าได้พบว่าพวกเขาหลบอยู่ที่นี่ และในขณะนั้นลูกของไอแซคก็กำลังจะคลอด มอร์แกนจึงตัดสินใจออกไปมอบตัว เพราะว่าชายนักล่าต้องการตัวเขา มอร์แกนทิ้งอาวุธของเขา พร้อมกับคุกเข่ารอความตาย ชายนักล่าได้เดินตรงดิ่งมาหาเขา และพร้อมที่จะลงขวาน ขณะนั้นไอแซคได้เข้ามาช่วยเหลือมอร์แกน และนั่นก็เกิดการต่อสู้กัน และในตอนนั้นเองทำให้ไอแซคยอมรับความจริงว่า เขาพามอร์แกนมาที่นี่ เพราะว่าตัวเขานั้นถูกกัด เขาต้องการคนดูแลลูกเมียของเขา ก่อนที่ชายนักล่าจะฟื้น และทำการบีบแผลของมอร์แกน พร้อมกับจะฟันมอร์แกน ก่อนที่มอร์แกนจะใช้ไม้ห้ามไว้ และมันทำให้ไม้ของเขาหัก มอร์แกนจึงใช้ไม้กระบองที่หักของเขา เสียบกลางอกของชายนักล่า ก่อนที่จะทำการจามขวานไปที่คอของนักล่าทำให้ชายนักล่าตายในที่สุด และในตอนนั้นลูกของไอแซคก็คลอดพอดี มอร์แกนที่เหนื่อยล้าเขาก็ได้สลบไป วันต่อมามอร์แกนได้ตื่นขึ้น พร้อมกับได้รับการผ่ากระสุนออกจากตัวเขา ลาเซลบอกว่าไอแซคเขาช่วยผ่าให้ และลาเซลก็บอกอีกว่าไอแซคตั้งชื่อลูกสาวของเขาว่ามอร์แกน ก่อนที่มอร์แกนจะถามว่าไอแซคไปไหน ผมจะไปขอบคุณเขาสักหน่อย ลาเซลจึงพามอร์แกนไปที่หลุมฝังศพของไอแซค ก่อนที่จะเดินทางต่อ มอร์แกนได้พบกับกุญแจดอกหนึ่ง เขาจึงเก็บเอาไว้ ก่อนที่เขาจะพบว่าอาวุธของเขาอย่างไม้กระบองที่หักนั้นมันไม่สามารถใช้การได้แล้ว เขาจึงเปลี่ยนมาใช้ขวานเป็นอาวุธแทน ทางด้านของเจนนี่หรือเวอร์จิเนีย เธอได้พบกับกล่องที่มีชื่อเขียนว่ามอร์แกนโจน แต่เมื่อเธอเปิดดู ปรากฏว่ามันเป็นหัวของชายนักล่าคนนั้น มันทำให้เวอร์จิเนียโกรธอย่างมาก และขู่ว่าจะตามฆ่าเพื่อนๆของมอร์แกนทีละคนทีละคน ก่อนที่ปลายสายจะตอบมาว่ามอร์แกนโจนเขาตายไปแล้ว และตอนนี้เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอีกคน ซึ่งตอนนี้มอร์แกนเขาได้กลายเป็นคนใหม่ไม่ใช่พ่อพระอีกต่อไป ชายคนหนึ่งที่กำลังทำการพ่นสี พวกเขาพูดถึงเรื่องของกุญแจ และมันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างมาก และในตอนนี้จุดจบกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวในตอนที่ 1 ก็ได้จบไปเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ